นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ เฮ้ย ไม่การันตีนะจ๊ะ ไอสันรับสูตร พี พี นี่หว่า ซื้อบุ๊บเรียนรู้บุ๊บ ซื้อผิดไม่ได้นะตังค์ไม่มี อันนี้เอาจริงจังนะ ขอท่องขอใช้สถานก่อน สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุอุอะมะอะมะอุนะซาลิติซาลิตินะลีตินะซาตินะซาลีโชคลาภไหลมานะซาลิติ
สาธุ
สาธุ เฮ้ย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 ก็รุ่น เฮ้ยเพลงอันนี้ไม่เอาเพลงอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอร้อง มา เฮ้ย ผาสี่กระบอกที่ห้าเป็นทอง ฝาสี่กระบอกที่ห้าเป็นทอง ไม่เอาลงเกลือ ขอร้อง มาอีกห้ากระบอก มา ขอให้ออก สวดคาถาไปแล้วนะ สวดคาถาไปแล้วนะ หรือจะให้
ของทำตัวแล้วกดคราฟของ การันตี
เอ้ยไม่เอาสิ ทำไมทุกคนอยากให้การันตีอ่ะ เฮ้ย ขอม่วงสักห้ากระบอกได้เปล่า เฮ้ย เข้าใจตรงกันนะทุกคนไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะ เฮ้ยยังยังอ่ะ
จะเดินทางแล้ว
อาจจะออกสิบเอ็ดสิบสองก็ได้อาจจะออกสิบเอ็ดสิบสองก็ได้ อาจจะออกสิบเอ็ดสิบสองก็ได้ ใช่ป่ะออกสิบเอ็ดสิบสองมันก็ยังมีลุ้นอยู่ไหน ก็ไม่นับการันตีไง
การันตีของชาเขียวคนเดียว
ใช่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเร็ว สิบสาม
แอดคูณแสนหวานคูณพี่แมวตามมาอีกคน
สิบสามออกมาเออ แม่จ๋าหนูขอร้อง โอ้ไม่เอาสิ
แอดนุชีห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ย ไม่การันตีนะจ๊ะ เยอะ ไม่การันตีนะจ๊ะ มานับกัน สิบสี่ สิบสี่จ้า